เซิร์ฟไลน์นะคนป่วนผี คนป่วนผีนะเดี๋ยวชมคนป่วนผีต่อนะชมคนป่วนผีต่อเดี๋ยวให้โจ๊กเกอร์ไปพักนะ นี่
เรียบร้อย
ป่วนผีกำลังไลฟ์อยู่นะกำลังขึ้นไลฟ์อยู่นะกระโดดเดี๋ยว
กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้
เรียบร้อย
กระโดดข้ามมาเลยนะก่อนที่จะข้ามมาดูเติร์กไลฟ์เนี่ยไปสมัครให้เฮียก่อน
เกมแล้ว แสบแล้ว
ไปสมัครที่ลิงก์ปักหมุดนะที่เราปักหมุดเอาไว้ไป
WDG1 ใช่ไหม อ๋อโอเค
WDG1 นะ
ชอบสับสนเลย
add ไลน์ไปนะ add ไลน์ไปแล้วบอกเขาด้วยนะว่ามาจากคนเป็นผีสมัครแล้วแคปมาส่งที่เพจคนเป็นผีนะ
ค่ะ
สมัครแล้วส่งมาที่คนเป็นผีนะครับนะใครสมัครแล้วเนี่ยส่งมาเลยส่งมาเลยเดี๋ยวได้ของรางวัลทุกๆคนเลยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสมัครเข้าไปสมัครเข้าไปเยอะๆวันนี้เฮียอยากจะได้ทัก200 300 400 user นะสมัครเข้าไปเนี่ยสมัครเข้าไปที่
วันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้ก็มี
แอดเข้าไป นะทุกคนนะขอขอบคุณมากๆนะขอบคุณอีกรอบนึงโจ๊กเกอร์
วินดากอน1นะคะวินดากอน1นะคะ
วินดากอน1นะครับโอเคเขาอยากจะได้ TikTok เราเหรอวินดากอน
ควบเลยใช่ป่ะพี่
วินดากอนเขาจะเอา TikTok เราให้ได้เลย
ควบเลยนะ
นะ
TikTok วันนี้คนดูเท่าไหร่
56,000
เฮ้ย
เฮียเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
<laughs> ไอ้หนู
ชัดเลย
ไอ้หนู
เค
กูแสบแล้วไอ้หนู กูแสบแล้ว
อ่ะ นะตอนนี้กระโดดไปที่
คนป่วน
คนป่วนผีหรือเติร์กไลฟ์ทีวีตอนนี้กำลังขึ้นไลฟ์อยู่อ่ะ
คนป่วนผี อนุมัติเข้าไปในกลุ่มแล้ว
อนุมัติเข้ามาในกลุ่มแล้วให้เขาดูหน่อย กำลังขึ้นไลฟ์อยู่นะครับนะกำลังขึ้นไลฟ์อยู่ตอนนี้นะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะลงจากคนเป็นผีไปคนป่วนผีต่อเลยนะครับโอเคนะอ่ะสวัสดี ไปรับชมต่อนะยาวๆเลยนะวันนี้มียันเที่ยงคืนเลยนะอย่าไปไหนนะอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งนอนกันนะมีถึงเที่ยงคืนนะ
ครับ
เที่ยงคืนเลยนะพี่
วันนี้ เที่ยงคืนเลยวันนี้โอเคนะสวัสดีครับไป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 โยกไป พี่ให้10 นาที
โยกไป ยืนมองเลยนะ เอ๊ะยืนมองอะไรกัน
แสบเลยเหรอได้ข่าว
รออะไรอะเนี่ย ของจริงเลยปูนแตกเลย
ทำไมล้มเหรอ
ไม่ได้ล้มวิ่งก้มเงี้ยพอวิ่งก้มเงี้ยเข่ามันไปกระแทกปัก ร่วงเลยกิ้งเลย เบรกแตก
อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันไปก่อนนะครับผม
ไปเดี๋ยวผมแช่ก่อน อุ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
<laughs> มากดไลค์กดแชร์ให้ผมดันๆแชร์ไปนะผมเร็ว กดแชร์ไปแท็กเพื่อนแท็กพี่เข้ามาดูนะฮะ
ง่วง
นอนก่อนป่ะเนี่ย
เพิ่งตื่นเนี่ยแหละ มันนอนต่ออะไรหรอคนเพิ่งตื่น อนุมัติโพสต์ก่อน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ เอา
แคลแล้วค่ะอะไรวะ แชร์แล้วค่ะอ๋อ
แคล
แคล
ภาษาใหม่พวกนี้ศัพท์วัยรุ่น
เขารีบเนี่ยเขารีบเนี่ยคือเขารีบแชร์ไงบอล
แคล
เออ
แคลแล้วค่ะ
แคลแล้วค่ะ
รู้จักไหมคำว่าแคล
เขาเรียกว่าศัพท์วัยรุ่น มึงก็ไม่รู้อะไร
กดแชร์ไปวัยรุ่น เร็วกดแชร์เลยวัยรุ่นเข้ามาดูนะฮะน้องๆหนูๆนะฮะวัยรุ่นทั้งหลายนะฮะกดแชร์ไปฮะ
มัน
เร็ว เร็ว เสร็จแชร์
มาแล้ว โอเค
แชร์ไปวัยรุ่น เรียบร้อยแล้วกู
อะไรเรียบร้อย
เข่ากับแตก
ปวดเข่าเหรอ
ไปวัดกับมัน ที่ไหนได้เขาแม่งแข็งกว่า
อ่ะ โอ้ข่าวแข็งกว่า
โอ้เขาแม่งแข็งฝ่ายอยู่แล้วโอ้โหแทงยันสับไอ้นี่เลยมุมเลยปูนแตก
โอ้โห ปูแตก
ปูนแตก
เขาก็เรียบร้อย
ทำไมไม่ลองหัวบ้างอะ
โอ้โหถ้าหัวนี่เรียบร้อยแล้วหามเลยโรงพยาบาลอยู่ไกลด้วยดิ
หามเลย
<laughs> ถ่ายได้บนเขาเลยเนี่ย ไปกดแชร์ไป
มาจากคนเป็นผีค่ะ
สิบแล้วนะ เขาจริง
ใครมาจากคนเป็นผีนะฮะรายงานตัวกันด้วยนะจ๊ะ
อ่า
ถ้าเข้าไปเมื่อกี้เจออะไรบ้างวะโอ้โหเหี้ยเข่าแตกเลยมั้งน่ะ
เออว่ะ
นี่
เรียบร้อย
ไหนดูดิ
รอยเหี้ยอะไร
เฮ้ย โอ้
เรียบร้อย
แผลเก่าเปล่า
เก่าบ้าเลยโอ้โหกางเกงขาดอย่างนี้
น้ำแดงมั้ง
เออ
ปาดอยู่น้ำแดงอยู่ ทุกคนครับแต่ตอนเล็กที่ตั้งแต่ผมมาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยประวัติคือยังไง
7,000ท่าน <laughs>
ไม่ได้มาตั้งแต่มาจริงๆเลย
เฮ้ยที่นี่อ่ะที่นี่มันที่ที่ผมเคยมาเนี่ยคือประวัติมัน เขาเรียกว่าพื้นที่ที่แบบมีความศักดิ์สิทธิ์ มีความแรงของเจ้าที่ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ผมมันอยู่ในบริเวณตรงตีนเขาและในเขาเลยแหละ
อืม
ว่าอยู่ใครใส่สบายสีน้ำตาลยืน
แล้ว ตรงที่เป้เดินเข้าไปเห็นปะ
อืม
เป็นที่ฝังแบบว่า ศพบรรพบุรุษรุ่นเก่าเลยนะ
โอ้โห
ตรงนั้นน่ะ
อืม
จริง
ว่าแล้วมันแปลก
อืม
ไม่ใช่ทำเป็นแท้งกั้นอะไรนะ เห็นว่าตรงนั้นน่ะ นั่นแหละตรงนั้นเลยแหละ
ๆตายห่าหรือว่ามันเยอะแยะไปหมด
<laughs> เยอะป่ะ
งามไส้
เยอะป่ะ
เยอะดิ วิ่งหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอได้แผลอีก
อืม
กิ้งเป็นนี่เลยลูกขนุนเลย
โหอากาศเย็นๆดีนะ ชอบเลย อ่ะเดี๋ยวไปนอนต่อละ
8,000 ท่าน นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กับทางของเติร์กไลท์
ไปนอนต่อได้ปะ
เฮ้ย
อ่ะเข้ามาแล้วมากี่ท่านแล้วครับผมมา โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ คนป่วนผีเติร์กไลท์ แล้วอ้าวและคนนั้นเขาไม่มา
ฮะ กดไลค์กดแชร์ไป
เขาลีลานะ
เขาเตรียมตัวไง
ฮะ
กดไลค์กดแชร์ไปเลย
เตรียมตัว
แล้ว
ง่อยสันนิบาตแดกเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คนป่วนผีหรือว่าเติร์กไรนะครับผม โอ้ยเหี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะ ให้ไปพักผ่อนก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ป่วนผีเจนทูก็ได้ แต่กูต้องการคนคนหนึ่งอะ
ใครคนคนหนึ่ง
อยู่ไหนอะ คนคนหนึ่งอะอยู่ไหนอะอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะ
ตามหาดิ ตอนนี้แสบแล้ว ตอนนี้แสบแล้ว
เออ
แสบเลย
นะใครมาจากคนเป็นผี รายงานตัวบอกกันด้วยครับพอดีผมเพิ่งตื่นพอขับรถมาปุ๊บก็ หลับไม่เป็นท่าเลย หลับไม่เป็นท่าเลยตอนนี้
โอ้โหเป็นไงมองเนี่ยสูตร โอ้
แหกเหรออ๋อเปื้อนลิปสติกไม่มีอะไรหรอก
ตกใจนึกว่าเปื้อนเลือดใคร
ใครเข้ามาแล้วใครเพิ่งมาจากคนเป็นผีเพิ่งหาเพจเจอก็บอกกันด้วยนะครับผม
ครับ
อ่ะกดไลค์กดแชร์ขอคนละ1แชร์หรือ2แชร์3แชร์4แชร์5แชร์เปิดสาธารณะไว้ด้วยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่คืออ้าวคนเล่าประวัติไปซะแล้ว คือกำลังจะหันมาอ่านนะอ้าวไปซะแล้ว
คือ เลือดเริ่มไหล
เลือด เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้เป้ไป พักผ่อน
พร้อมกันยัง
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เจน2
ไปเว้ย
เดี๋ยวดิอย่าพึ่ง
เซล
มึงคนที่จะไปกับกูยังไม่มา
ใครว่า
ใครมา ใครเพิ่งมาจากคนเป็นผีนะฮะเพิ่งหาเพจเจอก็เข้ามาแล้วก็บอกกันด้วยนะครับใครกดแชร์แล้วบอกแชร์ด้วย นะ รอฟังพี่บอลกรี๊ดแข่งกับผี โอ้ยไม่มีทางอ่ะวันนี้ไม่มีทาง บอกเลยไม่มีทาง เป็นอะไรของมึงเนี่ยเอา 8,700 ท่านครับอ่ะแชร์กันไปแชร์กันไป นะครับแชร์กันไป มาจากคนเป็นผีโอเค โอเค
ไล่ความเจ็บให้มันหายไป
อ๋อเขาไปขี้มามั้งน่ะ
เราก็ต้องพบกับความสนุกที่รอคุณอยู่
8,800 ท่านครับมาใครเข้ามาแล้วใครมาจากเพิ่งมาจากคนเป็นผีเพิ่งหาเพจเจอก็ บอกกันด้วยนะครับ
ครับ
พี่บอลไปคนเดียวหน่อย มันแรงเปล่าวะ
เฮ้ย เดี๋ยวมีไปคนเดียวมีอยู่แล้ว พี่บอลน่ะ2 นาทีเขาก็ออกแล้ว
ไม่เอา อี
ผมกลัว ตีกรี๊ดเลยอ้าวว้ายว้าย
กูไม่ได้เป็นขนาดนั้นไอ้เป้กูไม่ได้เป็นขนาดนั้น
ใช่ป่ะ ใช่หรือเปล่า
จริง
เดี๋ยวอะไรนะอะไรนะใครพูดว่าอะไรพี่บอลกรี๊ดเหรออะ ใช่ป่ะ
เอา กูว่าให้เฮียดีกว่ามั้ง
พี่นี่แหละ
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
เปิดรับสปอนเซอร์นะวันนี้นะวันเดียวนะผู้ใหญ่ใจดีที่ดูเราอยู่นะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ดูเราอยู่นะเรารับนะวันเสาร์นะคนดูเท่าไหร่แล้ว
อย่างที่พี่เห็น
คนดู 8,900 ไปโอเคเดิน
ไม่พี่แล้วเดินไปทางไหนอะ
อ่ะไปเป้
ทางไหนอะ
เดิน
ไม่ให้น้องมันไปพักก่อนดิ
โอ้เป้ ให้น้องไปพักอ่ะไป
เจ็บขาอยู่
ให้ผมเดินกับไอ้บอลอีกแล้ว
เออ เข้าแล้วแชร์ไปแชร์ไป
เอาแล้ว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 
เพื่อน มึงอย่าวิ่งนะ
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
อย่าเถียงกัน
บอกใครวะบอล
อย่าวิ่งนะ
ใคร
มึงอย่าวิ่งกันนะมึงสองคนอย่าวิ่งกันนะ
อย่าวิ่งกันนะเข้าใจ
ไอ้บอลอย่า
รับรอง
ป่ะ
วิ่งนะบอลอย่าวิ่งนะ
อย่าวิ่งนะ
อ่ะไป 9,000 แล้วโอเคเดิน
แล้วเราต้องเดินไปไหนอะพี่
ไม่รู้ เดี๋ยวไอ้บอล
เอาพี่แล้วพี่บอกไม่รู้
เดี๋ยว
ทำไม
อะไรอ่ะ
ไอ้บอลมึงดูไอ้เงาอะไรอยู่ในนั้นน่ะกูเห็นตั้งนานแล้วที่ต้องไปยืนน่ะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรวะ
ก็เมนปะ
ไป
อ๋อ
เดิน
แค่ถามแค่นั้นอะนะ ถามเพื่อ
เพื่อ อยากรู้อยากก็เขาเข้าไปไง
ฮัลโหล test วอ test วอ test วอ
สวัสดีนะ 9,100 คนดูเดี๋ยว
บอล
ไอ้บอลไอ้เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
บอล ใช่ป่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่
อยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะมึงใช่ขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไปไหน
แล้วมึงทำไมมึงพูดหน้าตายจังเลยอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
บอล
ใครวิ่งใครวิ่งสรุปใครวิ่ง
ใครวิ่งพี่
กูไม่ได้วิ่ง
สรุปใครวิ่ง
กูถอยตั้งหลัก
ตั้งหลักเหรอโอ้โหทำไมลงมาไกลจังเลย
ตั้งหลักแล้ว เออ
เนี่ยไอ้บอลมึงดูดิไอ้เหี้ย
เดิน เฮ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นเด้อ
ไป
เฮ้ย
เอา เอา
อ้าว
เอาเสียงอะไรอ่ะ
เสียงเด็ก
บอล เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ไปไหน
เสียงเด็กเปล่า
ใครวิ่งสรุปใครวิ่ง
ใครวิ่งบอล
สรุปใครวิ่ง
ใครวิ่งพี่
เออสรุปใครวิ่ง
กูวิ่ง
ใครวิ่ง
ไปลุยเดิน
อันนี้คืออะไร
บอลใครยืนตรงนั้นวะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ยจริงๆ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวโต
เฮ้ย
เดี๋ยว
กุฏิมีพระไหมเนี่ย
โอ้โหสภาพอย่างนี้
ไอ้บอล
มีพระอยู่ไหมเนี่ย
มีเปล่า
ใครจะไปอยู่อ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
มีเปล่า
ไม่มี
ไปลุยเมน
เอาเมนก่อนนะ
เอาเมนก่อน
มีเลยใช่ปะ
เอาเมนก่อนไม่วิ่งไม่วิ่ง
อย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งนะ
ผีเฮียกลัวที่ไหนล่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้เห็นเดินจ้ำเข้าเดินลงมา
เฮียไม่เคยกลัวผี
เขา
เลยอะ
บอกตั้งหลัก
โอ้อากาศเย็นดีอะชอบ แบบนี้เลย
เฮ้ยเปิด
ไม่มันเปิดอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
บอลเข้าไป
เออ
เดินเข้าไป
เดินเข้าไปไหนพี่
เข้าไปในเมนนั่นแหละ
ในนี้เลยเหรอเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่
พี่ว่าอะไร เมื่อกี้พี่ว่าอะไร
ไม่ได้พูดกูบอกให้มึงเดินเข้าเมนไป
คิดว่าให้เฮียเดินเข้าไป เฮียไง อันนี้ของเก่าหรือของใหม่อะ
เก่าไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ใช้งานมานาน
ไม่ได้ใช้งานแล้ว
จริง
แต่เขาเคยใช้มาก่อนใช่ไหม
เอา
ดูอุปกรณ์ดิ
เนี่ยที่ทิ้งศพ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
บอลใครเดินวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
จริง
มาไงอ่ะ เดี๋ยวกำลังมองอยู่ไอ้นี่ที่ทิ้งศพเนี่ย
ที่บอกว่าเหมือนมีคนเดินตรงนั้นอ่ะ
ให้เดินเข้าไป
บอลบอล
พี่เข้าในนี้เลยเหรอ
บอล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  บอลกูไอ้นี้ไอ้ตรงนี้กูไม่ค่อยเท่าไหร่กูกลัวตรงนี้มากกว่า
บอล ใช่ไงพี่
เดี๋ยว
บอลเอาจริงเหรอ
พี่เล่นอะไรอ่ะ
เล่นเหี้ยอะไรกูไม่ได้พูดอะไร
บอลได้ยินปะ
ได้ยินเนี่ยถึงถามแกอยู่นี่ไง
ไม่ได้พูดมึงถามลูกเพจที่กูไม่ได้พูด
เฮ้ย
ว่าอะไรวะ
รอบเลยเขาเนี่ยบอลเลย
ไอ้โอ
พี่
ไอ้เหี้ยเอาแล้วไงโอไอ้บอลไอ้บอล
บอล บอล
อืม
บอลเดี๋ยว
อะไร
บอลมันไม่ใช่ที่เดินเล่นนะบอล
ก็พี่บอกให้เข้ามานี่ไง
วัดใจมึง
ไว้ใจเหรอเนี่ย
ไปลุยเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนี่เราเปิดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่กรีดไม่กรีดไม่กรีด
ไม่จี๊ดเหรอเนี่ย
ไม่กรีดไม่กรีด
โอ้ดังกว่าเพื่อนเลย
โอ้ไม่ได้กรีดอะไรเลย
นี่ไงบอล เพื่อน
มันเข้าไปตรงไหนอะตะโอแกนำเลย
มีคนเดินอ่ะ
เฮ้ย
9,300 แล้วเข้ามาแล้วนะแชร์ให้พวกเราหน่อยแชร์ไปแชร์ไปแชร์ให้ไปถึง
เฮ้ย โอ้เอาจริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้ใหญ่
ไอ้บอล
เฮ้ยมาไงวะ ในป่านี่เดินได้ด้วยเหรอ
ผู้ใหญ่ใจดีนะถ้าดูเราอยู่นะหรือสปอนเซอร์ที่ดูเราอยู่สนใจที่จะเป็นสปอนเซอร์เฉพาะวันเสาร์นะทุกๆวันเสาร์นะท่านจะได้4 EP นะ
เป็นที่ดินเก่าแก่นะเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
ไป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 เข้าไป
โดนไม่หมดเลยอ่ะ เฮ้ยระวังแผลที่ตานะ
เออนั่นโดนจนได้
โอ้โหไม่น่า
ระวังระวังระวังนะระวังคนทิ่มตาระวังทิ่มตา เข้าไปเข้าไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
พี่ก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ว่าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยว
ว่าแล้วบอล
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว
อย่าวิ่งเลย
ไอ้บอล
เขาไปทำอะไรนั่นน่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
พี่ใครอยู่ข้างหลังพี่จริง
เฮ้ยเหี้ยเสียงอะไร
ไม่รู้
เสียงอะไรเสียงอะไรในนั้น
เหมือนมีคนเดินอะไรสักอย่างหรือไงอ่ะพี่
มึงเจออะไรมึงอย่าวิ่งมึงเชื่อกู
ฮะเจออะไรอย่าวิ่งใช่ไหมพี่
อย่าวิ่ง อย่าวิ่งอย่าทิ้งกัน
อย่าทิ้งกัน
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 ไป
ผมจำไว้เลยพี่
ลุย มึงเชื่อกู
เดี๋ยวไอ้คำนี้เขาว่า
เฮ้ย
คำที่เราต้องพูดกับเขานะ
อย่าทิ้งกัน
อย่าทิ้งกันนะพี่
อย่าทิ้งกัน
ไป อย่าทิ้งไป
คนแรกเลย จำเอา ไม่รอกันเลย
ไม่รอแล้วอ่ะ
กูยังอยู่ในป่าอยู่เลย
ไอ้สัส
กำลังมุดอยู่เลย
กำลังมุดอยู่เลย
พี่
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เรื่องวิ่งนี่ ยอมรับจริงๆ
ไม่ทันอาหารมาอีกแล้วที่ไปนู่นแล้ว
ไป กูเข้าใจโจ๊กเกอร์กับไอเบียร์แล้วกู
ไอ้นี่แค่อยู่ในป่ายังไม่ได้เดินไปไหนเลยอ่ะ
ความรู้สึกกูแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
มันเหมือนมีคนเดิน
อ้าวเนี่ย
นั่น โอ้ยหนอ
โอ้ย
สปอนเซอร์นะถ้าดูอยู่นะรับรองนะถ้าทำมาทำงานกับเรานะคุณจะได้ดูแบบมันๆเลยคุณจะได้เจอกับทีมงานที่ไม่กลัวผีรู้ไหมสปอน
เหรอ เดี๋ยวพูดใหม่ดิ อีกทีดิ
ฮะ
ว่าใหม่สิ
อีกรอบหนึ่ง
อีกทีดิ
คุณจะมาเจอที่ทีมงานที่แบบลุยไม่กลัวผี
อ๋อ ไม่วิ่งด้วยป่ะพี่
ไม่วิ่งไม่วิ่งพี่คุยกับสปอนพี่คุยกับสปอนถ้าสนใจ
ไม่วิ่งด้วย
มันคนละอย่างเลยนะ
ไม่วิ่ง ใช่ใช่ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ที่พูดมานี่คนละอย่างเลย
ไม่วิ่ง
ไป
พี่พูด
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่วิ่งเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจะพ้นตรงนี้ไหมเนี่ยจะพ้นตรงนี้ไหม เดี๋ยว อีผีอีลากไส้
ไม่
ให้กูเดินก่อน มึงทิ้งช่วงบ้าง
พูดอยู่
ไอ้เหี้ย
ตะกี้เนี่ยกำลังบอกกับสปอนอย่างดี
ไม่วิ่ง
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 ลุย
ลุย
ไม่กลัวผี
ไม่กลัวผี
อุ๊บ ไม่กลัวผีไป
คนแรก
พี่ถ้าพี่กระโดดได้พี่กระโดดไปแล้ว
ไป
คนแรก
ไป ไปลุยทุกคนแชร์ให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีหน่อยนะเฉพาะวันเสาร์วันเดียวนะเฉพาะวันเสาร์นะเราไม่ใช่ว่าเราไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงไม่ใช่นะแต่เราเปิดเพื่อเรียก ให้สปอนเซอร์นะแวะเข้ามาดูเรานะสนใจก็ทักเข้ามาที่ คนป่วนผีเฮ้ยเวลาหมดแล้วไอ้บอล
ฮะ
เวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้วเนี่ยพี่ดูเนี่ยเห็นไหมครึ่งชั่วโมงแล้วแป๊บเดียวเอง
จริงเหรอ
จริงไป
อ่ะต่อดิ กูยังไม่ทันได้เดินไปไหน กูยังไม่ทันได้เดินไปไหนสรุป
กูได้มุดแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเทปนี้กูเพิ่งได้มุดป่าไผ่
อะไร
อะไรนะบีนะ
เหลือ 7 นาทีเหรอ ผมได้มุดเข้าไปพี่แค่นี้
เนี่ยมุดกันอยู่แค่เนี้ยแล้วพี่
ใช่
เข้าอย่างเขาเราเมื่อกี้เราเข้าไปในป่ามาแล้วเราออกมาแล้วใช่ไหม
ดูอีก
เพิ่งจะ17 นาทีเอง
โอ้โหเนี่ยน้องบอกเพิ่ง 17 นาทีเอง
พี่ เนี่ยไม่กลัวผี
โอ้โห
ไม่กูไม่อยากเข้าไปในหลุมกูไม่อยากเจอหลุมกูไม่อยากเจอหลุมเลย
ไม่หรอก เพิ่งมุดอยู่แค่เนี้ย ทุกคนพี่ผมยังไม่ได้เดินไปไหนเลยอ่ะ
เชื่อนะเชื่อนะสปอนเซอร์เชื่อเรานะถ้าคุณทำงานกับเรานะคุณจะโหได้ความสำเร็จมาจากแก๊งคนป่วนผีแน่นอนเชื่อผม
เพิ่งย่อไปที พี่ผมขอแค่เดินย่างก้าวเข้าไปแค่นั้นก่อนพี่
นะ เอา
พร้อม
แชร์ไป
คือมุดอยู่แค่นี้
กันเลยพี่
แชร์ไป
ยังไม่ไปไหนเลย
แชร์ไปแชร์ไป
แต่คนบางคนนี่ไปยันนู่นอ่ะ
แชร์ไป ทุกคนแชร์ไปแชร์ไป
หันมาหายไปไหนวะ
โอ้ยไม่เชี่ย
ไปมาจะเข้าผิดรูแล้วเนี่ย
อย่านะอย่าติดรูนะ
ให้ถูกนะถูกรู้นะ
ถูกพี่เชื่อผม ผมเป็นพรานเก่า
ไป ฮะ
ผมเป็นพรานเก่า
โอ้โหเยี่ยแม่งหลุมศพทั้งนั้นเลย
นี่เนี่ยพี่หลุมเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
ไอ้เด็กไอ้
เฮ้ย อย่าพี่
เดี๋ ยว
เดี๋ยว
อะไรนะคืออะไรนะ
ใครพูดอะไรไอ้บอล
หลุมเขาฝังศพอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ยที่เขาโบกเนี่ยทับเนี่ยหลุมฝัง
ว้าว
เดี๋ยว เฮ้ย
ไอ้บอล
อุ้ยนี่สรุปหลุมฝังศพหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่เขาไม่ได้ไป
ไอ้บอล
เป็น
เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่
เฮ้ย พี่ เดี๋ยวออกไม่ได้พี่ มุดขึ้นไปหนามทิพย์พี่
โอ้ โหดูดิเขาวิ่งดู
เฮียวะ
อุ้ยนี่สรุปฝังศพหมดเลยเหรอเนี่ย
เร็วๆไอ้บอล ไอ้บอลไอ้บอลบอลจะเข้าไปเหรอ
จริงนะที่ไม่วิ่ง
จะเข้าไปมึงจะเข้าไปจริงเหรอไอ้บอล
เฮ้ย
ไอ้บอล
นี่ของจริงเหรอเนี่ย
จริงบอล
นี่ก็หลุมนี่ก็หลุมเหรอ
ลืมบอกประวัติ นี่ดิ
เอ
มันไม่ถามเลยไม่บอกหรอก
อ
พี่
ลืมเรานั่งคุยตรงนี้ก็ได้เรานั่งคุยตรงนี้ก็ได้
นั่งคุยตรงนี้เลยเหรอ
นั่งคุยอย่างนี้แล้วเดี๋ยวให้มันบดเราไม่ต้องเข้าไปได้ไหมนั่งคุยพอ
เราเรื่องผีไหมเนี่ย
ไม่พี่นี่ก็หลุม
หลุม
นี่ก็หลุม
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
หลังพี่ป่ะน่ะ
หลังใคร
หลังเสียงหลังพี่อ่ะ
หลังพี่จริงถ้าพี่ไม่เข้ามาหลังพี่ป่ะพี่เนี่ยนะ
เอา
พี่
ไปไป
หลุม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่หลุมจริงๆ
หลุม
พี่ไม่เห็นเหรอ เนี่ยหลุม
ซีเมนต์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันทุ่งลาเวนเดอร์งั้นเลยนี่หว่า
หลุมนั้น ใช่ใครปล่อยดอกไม้
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวสามคนกูตายแน่กูตายแน่ สามคนกูตายแน่
ทุกคนเฮียฝากนะเฮียฝากให้ไปถึงสปอนเซอร์ทีฝากไปให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีทีรับประกัน
พี่
พี่
เอ้ยน้องไม่ได้หัวเราะนะ
ได้ยินว่า ผมไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ จริงๆ พี่อยู่หน้าผมผมอยู่หลังพี่
เออพี่ก็อยู่หน้าบอลเนี่ย เอา
โอ้ย ไปลุย
ลุย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
ใครพูดอะไรวะ ก่อนจะลุยอ่ะใครพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่มีใครพูด
ใครพูดอะไรอ่ะ
พี่เราอยู่ต่อหน้าหลุมศพนะเนี่ย
ไม่มีใครพูด
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
นู่นก็ใช่นู่นก็ใช่ เอ้ยใครออกไปวะ
ไอ้บอล
มาไงวะ
ไอ้บอล
เดี๋ยว
ไป
คนเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่
นี่เอาอย่างนี้นะ
เอาไงอ่ะ
ถ้ามึงสองคนกลัวนะ
ครับ
มึงรอตรงนี้ เดี๋ยวเฮียเปิดเอง
โอ้ย
อย่างนี้เนี่ยสภาพเอ้ยมึงอย่าไปไหนอย่าเอ้ยเดี๋ยว
บอล
ไอ้เหี้ยกูพูดเล่นกูพูดเล่น
ไม่ก็รอตรงนี้ไง
ก็รอตรงนี้ไงพี่
กูพูดเล่น
ก็รอตรงนี้
ผมรอที่โล่งๆได้เปล่า
รอที่โล่งๆกันไง
มารอที่โล่ง มารอที่โล่งรอที่โล่งไม่ได้
รอที่โล่ง
ก็รอที่โล่ง
ไปด้วยกันไป
เอา
ลุย
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยอะ
ให้รอที่โล่งเว้ย
ลุยลูกเพจบอกว่าเมื่อไหร่จะเดิน
เมื่อไหร่จะเดินโอ้นี่น้องเดินแล้ว
เดินแล้ว
เราเดินกันแล้วแต่คนตากล้องอะเดินไปไหนไม่รู้เราต้องพูดอย่างนี้ก่อนต้องพูดอย่างนี้
เฮ้ย
ไอ้โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อะไรอีกแล้วกู
น้องบอกว่าเดินแล้วน้องบอกว่าจะเดินน้องเดินพวกพี่เดินกันแล้ว
เดินแล้วแต่มันไม่ถึงแค่นั้นเอง
มันไม่ตากล้องไปไหนก็ไม่รู้เท่านั้นเอง
ไป โอ้ยเหี้ยอีลากไส้ยังไม่ทันเข้าเลยนี่
เฮ้ยนี่ไง มีชื่อด้วยนี่หว่า
ฮะอย่าไปส่องชื่อเขา
ไม่โอ้โห
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปส่องชื่อเขามันไม่ดีไม่ดี
ไม่ เอานะพี่
อย่าไปส่องชื่อเขา
อย่าส่องชื่อเขานะพี่
ฮะ
แต่พี่ส่องไปแล้ว
แต่พี่ส่องไปสักขนาดนี้แล้วอะ
อันนี้นะตรงนี้จะเป็นหัวเนอะ
ใช่
เป็นหัว
อะไรทิศเนี่ย
อย่าไปอ่านชื่อเขาดิอย่าไปเรียกเขาทำไมเรา
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ยเฮ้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 ย
พี่
นี่ก็ใช่เนี่ยบอล
ฮะ
ใช่ปะ
ใช่นั่นก็ใช่นั่นก็ใช่
นั่นก็ใช่
นู่นก็ใช่
เฮ้ยมันโต๊ะปิงปองเปล่าแล้วพอดีดินมันทับถมกันน่ะ
ฮะ
นี่ก็ใช่เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ ไม่เล่นนะไม่เอานะไม่เอาอย่างนี้นะ
เฮียแล้ว
นี่เราอยู่ป่าไผ่แล้วเนี่ย
ใช่เสียงกล้องประโทน
เอาดีๆดิ
เสียงกล้องประโทน
กองกันแล้วนะพี่
กล้อง
กองอะไรนะ
ประโพน
กอง พี่กิ๊กบวกกระโถน ตะโพนพี่
ตะโพน
ตะโพน
เออตะโพน
เนี่ย
กระโพน เนี่ยกลัวจนพูดผิดอ่ะคิดดูดิ
เรานี่อันนี้บรรยากาศคือเรามา3 คนนะ
ใช่ ไอ้เนี่ย
เฮ้ยอย่าเข้าไปลึกอย่าเข้าไปลึกนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยอะไรขยับเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรขยับ อ้าวเหี้ยต่อหน้ากูเลย
แค่กิ่งไผ่ร่วงเนี่ยนะ
เออ
ต้องร้องขนาดนี้เลยเนี่ย
ร้องดิ
กลัว
คนเออ
เดี๋ยว
ไอ้บอล
เฮ้ยเนี่ยนี่หลุมนึง พี่ใครวิ่งผ่านวะ
เดี๋ยวพี่
ไอ้สัส
ใครวิ่งวะ
วิ่งใครวิ่งไอ้บอล
ขาใครวิ่งวะ
พี่ ว่าแล้วไอ้บอล
ไอ้บอล
เดี๋ยว
ไอ้บอล
ดูวิ่งดู
เฮ้ย
พี่
ไป
เดี๋ยว
มึงไปทนพอไปแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยพอไม่เอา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 เดี๋ยวกูช็อกไปไอ้บอลไม่เอาแม่งเดินเลยเห็นเลยเหี้ยเห็นขาเลย
ไม่เอา
ไอ้เหี้ย
วิ่งขนลุก
ไอ้เหี้ยเห็นขาเลยก็มึงไปเรียกชื่อเขาทำไมไอ้ไฟส่อง
ทิศอะไรเนี่ย
เออ
กูไม่ก็พยายามอ่านไงอะไรที่ทิศเนี่ยแหละ
เอานี่แม่อ่านไม่ได้อ่านแล้ว
ไม่ได้อ่านเลยนะ
พูดเลยอ่ะ
เออพูดเลย
เดี๋ยวไปชม
อะไรนะ
ขั้นรายการแค่ขั้นรายการแค่ขั้นรายการเดี๋ยวไปรับชมต่อไอ้
ครับป่วนผีเจนทู
ปวนผี
วันนี้เจนทูครับผม
สปอนเซอร์ท่านไหนว่างที่จะลงนะฮะติดต่อ inbox เพจมาเลยนะครับนะก็ ยังเหลือช่องว่างในการลงเติร์กไลท์
นะเพราะมันยังไม่มีสปอนเซอร์เราก็เดินแค่นี้แหละเราก็เดินประมาณนี้เดินเพื่อเรียกลูกเพจอย่าบ่นนะอย่าบ่นอย่าว่าเฮียกันนะ
อันนี้มี
มี
อันนี้มีสปอนเซอร์นะอันนี้ป่วนผีเจนทูนะครับ
ใช่ฮะ เนี่ยเดี๋ยว
นะ โอ้ย
ลงไปเดี๋ยวเข้าป่วนผีเจนทูนะฮะเดี๋ยวจะบอลนะฮะจะลุยเข้าไปตรงเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็นสุสานด้วยบอล
ต่อยันเที่ยงคืน
ข้างใน
นะป่วนผีเจนทูให้เขาดูอีกทีอ่ะแคปไปหน่อยแคปไปหน่อย
อ่ะแคปไว้ครับอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเดี๋ยวขึ้นไลฟ์แล้วนะทุกคนนะอ่ะโอเคนะคลายเครียดคลายเครียดกันนิดนึงทุกตอนเพราะว่าชั่ว1 ชั่วโมงที่ดูจากคนเป็นผีเนี่ยลูกเพจเครียดกันทั้งนั้นเลยก็
เครียดหรือว่าเครียดกว่าเดิมวะ
คิดกว่าเดิมด้วย
พี่
วิ่งแบบโอ้โหไม่คิดชีวิตจริงๆเป็นคนที่แบบว่าวิ่งได้เร็วกว่ากูมากเลย
โอเคไปรับชมต่อที่
คนผีเจนทูครับ
ป่วนผีเจนทูโอเคนะ
ครับผม